ถ้าคุณกำลังรู้สึกแย่ให้คุณแก้ด้วยวิธีนี้ค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วเราไม่ได้อยากอยู่กับความรู้สึกแย่ๆนี้ตลอดไป แต่เราต้องการจะรู้ว่าทางออกมันคืออะไรถูกไหมคะ แล้ว 3 วิธีนี้จะนำคุณไปสู่ทางออกค่ะ ข้อที่ 1 นั่นก็คือ คุณจะต้องออกห่างจากทุกเรื่องที่คุณรู้สึกแย่ มันไม่ใช่แค่เรื่องที่คุณเป็นอยู่แล้วคุณรู้สึกแย่นะคะ แต่คุณต้องออกห่างจากทุกๆเรื่องที่จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกไม่ดี ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าถ้าคุณเนี่ยอกหัก คนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยอย่าไปดูหนังอกหักอย่าไปฟังเพลงเศร้านะ แต่ถ้าคุณเนี่ยไปดูข่าว ไปดูอะไรที่มันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกไม่ดีเช่นกัน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องของการอกหัก แต่คุณจะเหมารวมว่าไอ้เรื่องร้ายๆเหล่านั้นเนี่ยมันเข้ามาสู่คุณด้วย อย่างเช่นคุณอกหักอยู่คุณเศร้าถูกไหมคะ แล้วคุณก็ไปฟังคนเนี่ยบูลลี่กันเรื่องอ้วน เรื่องดำเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แล้วบังเอิญถ้าเกิดว่าคุณอ้วนด้วยเนี่ย คุณจะเหมารวมว่าไอ้เรื่องแย่ๆนั้นน่ะมันก็พุ่งเข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นออกห่างเรื่องที่แย่ๆไม่ว่าเรื่องอะไร ข้อที่2นะคะ คุณจะต้องไปสู่เรื่องที่ทำให้คุณสามารถที่จะยิ้มหัวเราะได้มีความสุขได้ แม้ว่ามันอาจจะฝืนถูกไหมคะ คุณกำลังเศร้าอยู่ คุณกำลังหดหู่อยู่ มันยากมากที่คุณจะพาตัวเองน่ะไปดูหนังตลก หรือว่าไปดูอะไรที่มันทำให้คุณขำขัน แต่คุณต้องฝืนทำค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยู่กับสภาวะการที่ทำให้คุณเศร้า คุณจะหาทางออกไม่เจอ ถึงแม้ว่าคุณต้องฝืน คุณเชื่อไหมว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะพาไป ถึงแม้ว่าคุณจะเศร้าอยู่ แล้วคุณเนี่ยพยายามที่จะดูหนังตลก ดูคลิปตลก ดูอะไรที่มันบันเทิง สถานการณ์มันจะทำให้คุณเนี่ยหัวเราะออกมาได้ค่ะ แล้วนั่นมันจะทำให้คุณเนี่ยลดทอนความทุกข์ลงไปแบบอัตโนมัติ ข้อที่3นั่นก็คือ คุณจะต้องพยายามหาคำถามที่ถูกต้องกับตัวเอง นั่นก็คือคุณจะต้องถามว่าทางออกมันคืออะไร อย่าไปถามว่ามันเกิดเรื่องทุกข์ๆเรื่องเศร้าๆนี้เพราะอะไร เพราะนั่นมันไม่ใช่ทางออกค่ะ ทางออกคือการถามว่าแล้วฉันจะแก้ไข ฉันจะเจอทางออกนี้ได้อย่างไร ถ้าคุณไม่สามารถที่จะถามคนรอบข้างได้ ให้คุณเข้าไปที่ Google ค่ะ เข้าไปในอินเทอร์เน็ต ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะมีคำตอบทุกอย่างให้กับคุณ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร คุณลองพิมพ์เข้าไปสิคะ สมมุติว่าถ้าคุณเนี่ยตกงานอยู่ คุณกำลังทุกข์ใจถูกไหม แล้วคุณพิมพ์เข้าไปใน Google เลยค่ะว่า หางานพิเศษ ตกงานทำยังไงดี สิ่งเหล่านี้มันจะให้คำตอบกับคุณทุกอย่าง เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าคุณป้อนคำถามอะไรลงไป คุณก็ได้คำตอบแบบนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณกำลังทุกข์ใจอยู่ นี่คือ 3 วิธีที่จะทำให้คุณหลุดพ้นจากความทุกข์ใจ แล้วคุณก็จะได้ทางออก ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ และถ้าคุณมีเพื่อนหรือใครก็ตามที่เขากำลังทุกข์ใจเช่นกัน ก็อย่าลืมแบ่งปันคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันที่เพจ Kruchulee ค่ะ